เลขาธิการกกต.เผยที่ประชุมมีมติส่งหนังสือด่วนที่สุดถึงนายกรัฐมนตรี ขอเลื่อนนัดหารือเรื่องการตราพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งสสออกไป 3-5 วัน หลังคณะกรรมการกฤษฎีกามีความเห็นต่างจากกกต.ทำให้ไม่สามารถส่งร่างพระราชกฤษฎีกาให้คณะรัฐมนตรีได้ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแจ้งเตือนประชาชนเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา น่าน แพร่ และลำปาง ระวัง Aftershock 4 ครั้งต่อชั่วโมง ให้อยู่พื้นที่ปลอดภัยอีก 3-6 ชั่วโมง ล่าสุดเมื่อเวลา 19:38 นาทีเกิดแผ่นดินไหวที่แม่สวยเชียงราย ขนาด 3.7 ริกเตอร์ ส่วนแบงก์ออมสินออกมาตรการบรรเทาเหตุแผ่นดินไหวภาคเหนือ พักชำระหนี้ไม่เกิน 6 เดือน คดีคนร้ายจี้ชิงเงินแบงก์กรุงเทพในห้างบิ๊กซีสาขาราชดำริ ตำรวจจับคนร้ายได้ทันที พร้อมของกลางเงินสด 949,000 บาทที่แยกสารสิน ล่าสุดเร่งตรวจวงจรปิดตามจับคนร้ายอีกหนึ่งคนที่ยังหลบหนี ขณะที่ประชาชนจำนวนมากโทรชื่นชมรปภ.ช่วยตามจับคนร้าย
สนับสนุนโดยไดมอนด์บลูผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง พัดลมชาร์ปกรุงไทยการไฟฟ้า เซรั่มบำรุงผิวหน้าโปรวาเมดกลูตาเซรั่ม